สวัสดีครับวันนี้ SJgadget จะมารีวิวสินค้าเป็น Super Blue Laser 3 วัตต์นะครับ ตัวนี้เราจะให้ถ่านชาร์จไปด้วยกันทั้งหมด 4 ก้อนนะครับ แล้วก็พร้อมกับแท่นชาร์จ วิธีการใช้งานถ่านใส่แท่นชาร์จ ก็คือใส่เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ จะชาร์จได้ครั้งละ 2 ก้อนนะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมีตัวนี้ให้ไปด้วยครับผมตัวนี้ก็จะเป็น หัวเปลี่ยนลำแสงนะครับ มีให้ไปด้วยกันทั้งหมด 5 หัวพร้อมกับแว่น ตัวนี้จะเป็นแว่นกันแสงนะครับ ตัวนี้วิธีการใช้งานก็คือเราจะเปิดทางด้านก้นของเราตัวนี้นะครับ แล้วนำถ่าน ใส่เข้าไปนะครับ 2 ก้อนนะครับ หันขั้วบวกขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝานะครับ แล้วก็ปุ่มกดจะอยู่ทางด้านก้นที่ผมกดอยู่นี่นะครับ ผมก็จะมีลำแสงออกมาเป็นลักษณะนี้เป็นลำแสงสีน้ำเงินเข้มนะครับ นี่ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่เจ้าแว่นเพื่อกันการระคายเคืองตานะครับ เพราะลำแสงค่อนข้างที่จะเข้มแล้วก็ อาจจะทำให้ท่านแสบตาได้นะครับ ตัวนี้นี่ให้มาพร้อมกับหัวเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่หัวเปลี่ยนแล้วก็ทำการ นี่ครับวิธีการใส่นี่ครับผมใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับ เมื่อเราใส่หัวเปลี่ยนไปแล้ว ภาพออกมาจะเป็นยังไงนี่ครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะเหมือนดาวกระจายครับผมตัวนี้นี่ทั้ง 5 หัวนี่ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นลักษณะเหมือนวงกลมๆนะครับ ตัวนี้ เอาไว้ใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ทั้งหมดให้ไปด้วยกัน 5 หัวก็จะเป็น 5 แบบด้วยกันนะครับ ตัวนี้ลักษณะมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมนี่แล้วแต่ว่าท่านจะนำไปใช้งานในลักษณะไหนนะครับ ลักษณะของที่เราให้ไปเป็นทั้งหมด 5 หัว ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับผมลำแสง อันนี้ผมจะให้ดูความเข้มของแสงแล้วก็ความไกลของเจ้าตัวลำแสง จากเจ้า Blue Laser ของเรานะครับเห็นไหมครับ สามารถยิงเข้าไปได้ ไกลสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ มีความไกลมากกว่า 800 เมตรขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับนี่สัญญาณเวลาเราถ่ายภาพในที่มืดเห็นไหมครับ ค่อนข้างจะเข้มมากทีเดียวนะครับผมนี่ยิงขึ้นฟ้าก็ได้นะครับ เวลาไปเดินป่าเกิดท่านหลงป่าหลงทาง ก็ใช้เจ้า Blue Laser ของเราเนี่ยนะครับ ยิงขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการขอความช่วยเหลือ สนใจสั่งซื้อติดต่อ add LINE นะครับ พิมพ์ SJgadget หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 091-720-3425 SJgadget สวัสดีครับ